ค่ะ อาจารย์วรพันธ์สุวรรณชื่นนะคะ แต่หลายๆคนเนี่ยจะเรียกว่าอาจารย์แมวค่ะ ค่ะ เพราะอย่างอาจารย์แมวเนี่ยก็จะมีความเคารพนะคะแล้วมีความศรัทธาในพระยาพิชัยดาบหักนะคะมา ตั้งแต่ยังเป็นเด็กจนกระทั่งมาถึงในปัจจุบันจนกระทั่งมีโอกาสที่ได้ทำงานนะคะรับใช้ท่าน แล้วก็มีโอกาสได้ติดตามเรื่องราวของท่าน ก็เกิดมีความประทับใจนะคะในเรื่องของความรักความกตัญญูนะคะที่ท่านเนี่ยมีต่อ ผู้มีพระคุณโดยเฉพาะบิดามารดาของท่านนะคะเมื่อท่านได้มีโอกาสได้กลับมา ปกปักรักษาหรือว่าดูแลรักษาบ้านเมืองนะคะได้เป็นเจ้าเมืองพิชัยนั่นเองนะคะ ประการแรกเลยก็คือหลังจากที่ท่านเนี่ยได้ออกจากเมืองพิชัยไป แล้วก็ไปผจญภัยจนกระทั่งได้เป็นทหารเอกของสมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วก็ได้มาเป็นเจ้าเมืองพิชัยท่านก็ได้ตามหาครอบครัวของท่าน นะคะแต่ปรากฏว่าเมื่อท่านมาถึงที่เมืองพิชัยแล้วเนี่ยนะคะบิดาของท่านเนี่ยก็ได้จากท่านไปแล้วก็คงเหลือแต่มารดานั้นท่านก็ได้รับมารดาของท่านนะคะได้อุปถัมภ์ได้อุปการะมารดาจนกระทั่งถึงที่สุดนะคะ
แล้วก็ยังเป็นคนที่รักลูกน้อง
ค่ะและยังเป็นคนที่รักลูกน้องนะคะ อีกด้วยนะคะอย่างเช่นหมื่นหาญณรงค์หรือว่าบุญเกิดนะคะซึ่งได้ติดตามท่านเนี่ยไปจากสุโขทัยหลังจากที่ท่านได้ออกไปจากเมืองพิชัยไปถึงเมืองสุโขทัยแล้วก็ได้มีโอกาสนะคะได้เป็นครูนะคะสอนมวยและดาบที่วัดราชธานีท่านไปเจอกับบุญเกิดซึ่งเป็น เด็กกำพร้านะคะมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์แล้วก็ติดสอยห้อยตามเนี่ยท่านไปเมืองตากจนกระทั่งไปกอบบ้านกู้เมืองแล้วกลับมาอยู่ที่เมืองพิชัยด้วยกันนะคะท่านก็ให้ความรักนะคะความเมตตาบุญเกิดเนี่ยเหมือนกับน้องร่วมอุทธรเลยทีเดียวค่ะ